ค่ะ คนเมือง channel ตอนนี้เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปในการทำเลสของนายช่างเนาะ At uh, we can see right now is another step for the way he make a bracelet. He is going to uh, stick the gold chain with uh, shellac. เขาเขาเรียกว่า shellac ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่า
อืมใช่แล้วครับ
เรียก shellac ใช่ไหม คนไทยเราเรียกว่าครั่งนะคะ ติดเข้าไปบนครั่งเนาะ นายช่างกำลังจะเอากลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ นายช่างแต่งไปแล้วด้านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะคะว่าขั้นตอนการแต่งสร้อยข้อมือเลสนี้นายช่างเขาแต่งยังไงนะคะ He is gonna uh, stick with stick gold chain with a shellac for he can uh, shape and look it more beautiful for it become more beautiful. เราต้องเป่าข้างออกก่อนไหมอันนี้เป็นขั้นตอนแบบโบราณโบราณนะคะ เรียนมาจากนายช่างโบราณโบราณเนาะ Wait is a cool down. มันร้อนอยู่นะคะ ต้องรอนิดนึง ทุกอย่างที่ทำมาไม่ได้มาเรียนมาจากในหนังสือนะคะ นายช่างก็เรียนมาจากคนรุ่นเก่าๆเนาะ ลองมาดูอีกวิธีหนึ่งเนาะ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่าก็ ก็นี้นะคะ ก็ทำต่อไป แต่ถ้าใครยังไม่เรียนรู้วิธีก็ลองมาทำแบบนายช่างดูนะคะ Everything he did uh, not from a knowledge book is uh, passed through on ancient people. They taught from generation to generation. And he is uh, training by himself. For he can uh, make everything more beautiful, more beautiful. It took a long time for he can do everything well done. กว่าจะมาสวยอย่างนี้ก็ต้องฝึกฝนตัวเองนะคะ ใช้เวลานานเนาะ เรามาดูอาชีพนายช่างทองไทยโบราณนะคะ จากจังหวัดเล็กๆ ร้านเล็กๆ ร้านเล็กๆ เนาะ I need to share this uh, to someone. They need to train training himself. Uh, someone he need to be a goldsmith for new generation. They can follow us the way we do, the way we did. How we can uh, live with simple thing. For beginning, it might look difficult, but if you can through, uh, pass through uh, every every uh, obstacle or every your fear is uh, it can be success. Everyone can success. ทุกคนสามารถสำเร็จได้นะคะ ไม่ว่าเราจะผ่านร้อนผ่านหนาวเท่าไหร่ก็ให้ให้ให้อดทนอยู่กับมันเนาะทำไปเรื่อยๆมาดูนะคะ นายช่างจะแต่งให้มันเป็นเลสยังไงเนาะมาดูวิธีการแต่งนะคะ We have to clean the shellac first. Make it smooth, make it uh, its shape look like bracelet. ทำให้มันเป็นลายเลสเนาะใช้ตะไบนะคะนี่คือการแต่งนะคะ ตะไบถูไปถูไป ถูไปบนนั้นเนาะเราต้องเอาชิ้นงานอ่ายึดไว้บนบนแผ่นไม้ก่อนนะคะ แผ่นไม้นั่นก็จะมีตัวอ่าภาษาช่างเขาเรียกว่าครั่งนะคะแล้วก็ถูตัวทองมันไปเรื่อยๆเก็บผงทองไว้นะ Use that to rub on the the gold chain for make it smooth and in shape. เริ่มเป็นแล้วนะคะ Look closer. ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ ในช่างเห็นไหมสวยแล้วนะ เริ่มสวยเริ่มเป็นเริ่มจะเป็นลายเลสแล้วนะคะ Use sandpaper rub on over the the gold chain. ใช้ใช้กระดาษทรายละเอียดนะคะ He use the soft uh, paper sand rub on. Keep the powder of gold.
Nowadays the, the gold is so pricey cross. It's cost so pricey, pricey. ใช้อันใหญ่ This is the way how he make gold chain for Thai Thai goldsmith. He use just his own energy, not a electric machine นะ Not technology, no technology. ถูไปนะคะ ใช้กำลังแขนเนี่ยค่ะ This is a good way for him exercise his his muscle. <laughs> เนี่ยเล่นกล้ามไปในตัวเลยนะคะ ช่างไทยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเนาะ ออกกำลังกายไปในตัว เอาออกแล้วเหรอคะ
ออกแล้ว
อ๋อ นายช่างก็จะเอาออกแล้วนะคะ He going to be uh, do next step. กำลังจะทำขั้นตอนต่อไปเนาะ มาดูนายช่างนะคะ นายช่างจะทำอะไร
ล้าง
เอาไปล้างก่อนเหรอคะ ล้างเสร็จแล้วก็มาบิดเชื่อมใส่กันเหรอคะ ไปแช่นะคะ เขาเรียกว่าแช่ทินเนอร์นะ You need to clean up the the shellac first. ล้างล้างล้างขี้ข้างก่อนนะคะ This liquid for clean the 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 red material อะอะไรนะ shellac อะ For clean up the the shellac out of the gold chain นะ นี่จะล้างก่อนนะคะ นายช่างจะล้างไอ้ขี้ shellac ออกก่อน เพราะเดี๋ยวนายช่างจะมาบิดเป็นข้อๆนะคะ ล้างก่อนเนาะ มันเยอะก็จะล้างยากหน่อยนะคะ กล้องมันไม่หุบปะป๊า ไม่ทำไม่รู้จะทำให้มันเล็กยังไงนี่มันขยะอยู่ นี่มัน normal ไหมเนี่ย We need to clean up uh, the shellac out of the chain first, and then we can make another step. เผื่อใครอยากจะทำงานเกี่ยวกับช่างทองก็ลองมาดูนะคะ การทำงานของนายช่างเนาะ ก็จะมีงานหลายหน้านะคะ ไม่ได้มีงานนายช่างทำคนเดียวเนาะ ทำทุกอย่างคนเดียว บางทีก็จะสลับงานไปมาไปมานะคะ เพราะแต่ละงานมันมีดีลอะเนาะว่าลูกค้ารับงานวันไหนแล้วก็ลูกค้าจะมารับสินค้าวันไหนเนาะนายช่างก็ต้องทำให้ตามทันเวลานะ บางคนก็จะกำหนดวันให้เราเนาะเพราะบางทีลูกค้าต้องการไปใช้วันเกิดใช้เป็นของขวัญใช้ในวันสำคัญเนาะบางคนที่ไม่รีบเราก็ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะอันไหนรีบเราก็ต้องทำให้เขาก่อนนะคะ For his schedule not certain. Because he uh, make all things by his own. A lot of customer love uh, his his skill. I can say that he is a, a prof- professional, you know, for this uh, career. Expertise, expertise. He have been do doing he have been doing this job for more than uh, twenty, I think, because he uh, he make this job was he uh, when he was young.
After he finished his uh, school, just six grades, and then he beca- become uh, training himself with uh, actions people. They taught uh, him how to do everything about gold jewelry. นี้นายช่างก็จะมาทำนะคะ จะมาสลับใช่ไหม เริ่มสวยแล้วนะ โอ้ look more beautiful than at first than at first time นะ สวยขึ้นสวยขึ้นกว่าครั้งแรกเนาะเนี่ย โอ้สวยมากเลยค่ะนายช่าง ต้องมาวัดก่อนนะคะ ให้ได้ความยาวที่ลูกค้าต้องการเนาะ He is measure for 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 the length that uh, the customer want. สวยมาก เดี๋ยวนายช่างจะบิดหรือว่าจะเชื่อมก่อน
แต่งหน้าเลส
จะแต่งหน้าเลสยังไม่บิดตัวนี้เหรอ
ยัง
อ๋อ โอเค I'm ending my uh, record right here and we uh, will see you next uh, video ค่ะ ตอนนี้นายช่างจะแต่งก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้านายช่างทำตรงข้อเลสแผ่นก็จะจะบันทึกแล้วมาให้ชมอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ